สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าติ๋มนะคะ มาที่อันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะคะ ดูบรรยากาศร้าน น้องบอกว่าเพิ่งเปิดได้เมื่อไหร่นะลูก
เปิดวันที่ 16 ค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะ น้องน่ารักมากเลยคอยต้อนรับนะคะ ตอนนี้เป็นสาขาที่
สาขาที่ 3 ค่ะ
ค่ะพาราไดซ์ศรีนครินทร์นะคะ และสาขาที่หนึ่งอยู่ที่
สาขาที่ 1 อยู่ที่อ่าห้างเดอะไนน์ค่ะ อยู่ที่เดอะไนน์ค่ะปทุมค่ะ
ติวานนท์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สาขาที่สอง
สาขาที่ 2 อยู่ที่อ่าสนามบินน้ำนะคะ อยู่ที่ตลาดต้นสัก
อื้อหือน่ารักจังเลยอะนะคะ อบอุ่นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทานไม่อั้น
มาสี่จ่ายสามค่ะ โปรนี้หมด 29 นะคะ หมดสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ค่ะ น่ารักจังเลย แต่ถ้าสูงอายุอย่างป้านี่
อ่าราคาผู้สูงอายุได้เรื่อยๆเลยค่ะ 194 ค่ะ
ตลอดเลยเปล่าลูก ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ ป้าก็เกิน 65 แล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะ โอ้โห น่ารับประทานมากเลย แล้วหนูมีอะไรแนะนำตรงนี้บ้างอะลูก
อ่า ตรงนี้จะเป็นถ่ายรูปเช็คอินนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินว่ามาทานที่ร้านนะคะ อ่า จะมีกุ้งสดกับกุ้งดองให้เลือกค่ะว่าลูกค้าอยากได้กุ้งแบบไหนค่ะ
ค่ะ น่ารักจังเลยนะคะ ขอบคุณหนูมากลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หมูหมักซีอิ๊วไก่หมักโคชูจังไก่หมักซีอิ๊วดูกันไปเลยนะคะ ให้ภาพบรรยายไปเลยนะคะโอ้โหนี่สลัดผลไม้นะคะ ผลไม้ก็มีแตงโมมีสับปะรดนะคะ ดูกันไปเลยนะคะโอ้โหน่ากินมาก ฟักทอง แครอทแตงกวาหอมใหญ่พริกเนี่ยค่ะ ผักสดนะคะโอ้โห น่ารับประทานจริง ๆ นะคะป้าติ๋มอยู่ที่อันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะเป๊ปซี่เซเว่นอัพลิปตันเป๊ปซี่มิรินดานะคะ อันนี้ก็จะมีอะไรเอ่ย อัญชันฮันนี่เลมอนมะม่วงผสมเสาวรส ชาข้าวหอม ชาเขียว มัทฉะข้าวคั่วนะคะอ่านี่น้ำแข็งนะคะ ค่ะ โอ้นี่มีไอศกรีมด้วยนะคะ ไอศกรีมมีให้เลือกหลายรสนะคะ และอันนี้ก็ซอสก็เลือกเอาตามอัธยาศัยนะคะ ดูไปเลยนะคะโหติดใจซอสซีฟู้ดกระเทียมนะคะกิมจิข้าวสวยเนี่ยค่ะ พนักงานน่ารักทุกคนเลยนะคะ ประทับใจมากเลยนะคะ มาแล้วอยากมาอีกนะคะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ วัยรุ่นน่ะนะคะอ๋อร้านเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียวเองโอ้โฮเยี่ยมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอด พาชมด้านนี้นะคะ คิมบะ ดูเลยนะคะ น่ารับประทานทุกอย่างนะคะ เนี่ยไม่ต้องไปเกาหลีมาที่นี่กันเลยนะคะ ค่ะ โอ้โฮ อร่อยมาก ๆ เลยนะคะ ค่ะ นี่น้องเบลคนสวยของเรานะคะ น้องเหมี่ยวสวยมากเลยนะคะ ค่ะ
พี่สิงห์มาดูเมนูที่หนูกินดิหนูสั่งจากในหน้าจอ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
สีมันสีมันอาจจะน่ากลัวน่ากลัว
อ่าไหนลอง ลองดูสิคะ โอ้
ใช่ค่ะยะสิเมนูที่หนูกำลังกินอยู่
โอ้โฮ
สีมันน่าจะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ว่า
ค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
ก็มีค่ะยะ
ก้มนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ สีมันน่ากลัวค่ะนะคะ
โอ้โฮ
แต่ว่ามันอร่อยมาก
โอ้ นี่พ่อแม่ลูกชอบน้ำอัญชันกันหมดเลย อร่อยใช่ไหมคะน้องเบล โอ้ ประทับใจมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณน้องเบลมากนะคะ ค่ะ น้องเล็กอร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ ค่ะ
ใบอะไรนะ
อ่า พี่แต๋วเป็นไงคะ
ใบงาอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากนะคะ คุ้มจริง ๆ นะคะ แนะนำเลยนะคะ มาที่อันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะคะ ประทับใจพนักงานน่ารักนะคะ ดีมาก ๆ เลยป้าติ๋มภูมิใจนะคะ ที่เอาใจใส่ผู้สูงอายุอย่างป้าติ๋มนะคะ 65 ขึ้นไปพอดีเลยนะคะ ค่ะ
ขึ้นไปก็ยังขับเรือ
พี่หลาเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากนะคะ พี่คิมค่ะ
อ่า อยากมาอีกค่ะ
อยากมาอีกนะคะ โอ้โฮ
ถึงถึงพ่อหนูว่าออกใบงาเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ยตาย ก็เป็นใบงา
อ่า ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราก็มาเจอสุดหล่อของเรานะคะ คุณพ่อเบียร์นะคะ คุณพ่ออร่อยนะคะ ค่ะ โอ้พ่อแม่ลูกน้ำอัญชันเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ช่วงโปรไม่โปรแล้วแต่
โอ้โฮ
กินด้วยนะติ๋ม
ดูดูน้องต๋องนะคะ
ถึงกินเถอะ
ชำนาญมากเลย สรุปแล้ว 65 นี่โปรตลอดนะคะค่ะ
เหรออ๋อเหรออ๋อยังไม่เราต้องหาร้านกินไปเลย
ค่ะ เออ เนาะ เออ
ถึงห้าโลตลอด
เอาล่ะ ขอบคุณหนูมากนะลูกนะ ดูแลผู้สูงอายุอย่างดีเลยนะคะ สงสัยต้องมาบ่อย ๆ แล้วล่ะลูก ประทับใจมากเลย
ได้ค่ะอยู่ตลอด
โอ้ หนูบอกว่าผู้สูงอายุนี่ ตลอดนะคะ ฟรีตลอด ไม่ใช่ 194 บาทตลอด ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ ดูบรรยากาศร้าน
กินมะเขือหมูเต็มหมดเนี่ย
ค่ะ เราจบข่าวกันเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ประทับใจมากเลยนะคะ มาแล้วอยากมาอีกนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ ตายแล้วไม่ต้องไปเกาหลีมาตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ。